สวัสดีครับ ผมนายทศพลเบญจพลกุลครับ เลขที่ สิบเก้า Section สองเก้าสองหนึ่ง ครับ รหัส หนึ่งห้าสี่ศูนย์สองหนึ่งหกเก้าแปดหนึ่ง ครับ ก็จะมารายงานบทที่ สาม นะครับ เรื่อง Need and Motive คือความต้องการและแรงจูงใจครับ ก็จะมีเป็น need และ want ครับ need ก็คือความอยากที่เกิดจากจิตใจครับ และความจำเป็น ส่วน want คือความต้องการที่จำเป็นครับ นี้ก็จะแยกเป็นทฤษฎีของมาสโลว์ครับ ทฤษฎีของมาสโลว์จะมีเป็นหนึ่งความต้องการด้านร่างกายครับ ก็จะคือปัจจัยสี่ สองความต้องการด้านความปลอดภัยและความมั่นคงครับ ก็จะคือพวกประกันภัยต่างๆครับ และสามความต้องการด้านความรัก และการยอมรับจากสังคมครับสี่ความต้องการด้านเกียรติยศ ชื่อเสียง การยกย่อง ห้าความต้องการความสำเร็จสมหวังส่วนตัวครับ แล้วจะมาดูของแมคเคลนนะครับ แมคเคลนก็จะมีแยกเป็นความต้องการประสบความสำเร็จครับ ความต้องการความรักความผูกพัน และสามความต้องการอำนาจบารมีครับ ซึ่งนี้ก็จะมีด้านต่างๆ ก็จะเป็น ด้านประโยชน์หน้าที่ครับ ด้านเอกลักษณ์ แล้วก็ด้านอารมณ์ ส่วนในด้านอื่นก็จะมีของเป็นเมอร์เล่และแม็กไกวร์ครับ ซึ่ง Need and Motive ก็จะมีเป็นแรงจูงใจ ซึ่ง แรงจูงใจก็คือเกิดจากแรงผลักดันภายในที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดพฤติกรรมครับ ซึ่งจะมีลักษณะของแรงจูงใจก็จะเกิดจากรากฐานของ need ลดความตึงเครียด ก่อเกิดพฤติกรรม เป็นสิ่งที่มีเป้าหมายครับ และเรื่องความขัดแย้งของแรงจูงใจเนี่ย ก็จะมีผลคือบวก บวกบวก บวกลบและลบลบครับ และส่วน กลวิธีป้องกันตัวเองครับ ก็จะเป็นมีการกลบเกลื่อน หาสิ่งทดแทนครับ โยนความรู้สึกไปให้ผู้อื่น และหาเหตุผลเข้าข้างตนเองครับ ขอบคุณครับ